มานะคะ ขออนุญาตค่ะเมื่อกี้ไม่ได้อัดคุณพี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ
ดีดีดี
ดีให้ก่อนนะคะ เมื่อกี้นะบรรยายไปเยอะแยะเลยที่ไม่อัดจริง
ส่งขึ้นข้างบนแล้วกด
เอาบรรยายใหม่
นี่นะคะ มาแล้วค่ะ วันนี้เป็นเจ้าภาพ มาค่ะ
แหมวันนี้หลายๆคนมา
ใช่เขามาให้กำลังใจเราเห็นไหมคะ
ทานข้าว
ดูสิคะ ดูสิคะ สวยไหมผัดสวยไหม
หลายหลายคนมานั่งลงแล้วขึ้นบน
คือไม่อร่อยไม่เป็นไรต้องผัดสวย
ธรรมะทแมง
ต้องผัดสวยเห็นไหมคะ
บนว่า
พี่มาต่อเลยค่ะ มาคะเมื่อยแขนแล้วค่ะพี่
โอเคนะ
มาแล้วค่ะเมื่อยแขนตามมาตรงนี้ต่อเลยค่ะ
ธรรมะทแมงดี
ตามมาตรงนี้นะคะ พี่ดารัตคะขออนุญาตค่ะ ขอสร้างภาพนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ไข่ไหม้แล้วค่ะอาจารย์
ไข่ไหม้แล้วนะคะไข่ไหม้แล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการทอดไข่แล้วนะคะเอาละค่ะ สวยงามมากเลยดูสิไข่ทอด
ตอกแกตอกไม่ไปแกตอกไม่เป็น
ตอกเลยค่ะตอกเลยตอกไม่เป็นค่ะตอกไม่เป็น
เป็นสร้างภาพเป็นอย่างเดียว
ฮะ ทอดไข่ทอดไข่เป็นเจ้าภาพค่ะวันนี้
หนึ่งไปแล้วหนึ่งใส่ผ้าเดี๋ยวพี่ถ่ายให้อ่ะไปหนึ่งใส่ผ้าหนึ่งใส่ผ้าหลวงพ่อ
แบบนี้นะคะดูสิคะดูสิคะนี่นะคะ
อาจารย์คะจะให้เจ้าค้ามาทำคุยตรงนี้หรอ
โอ้โห กระดงกระเด็นกระดอนนะคะ
อาจจะให้คุยหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ เราทำเพื่อทุกคนวันนี้
อ่ะดูสีหน้า ดาวไข่
มีความสุข
ดาวแบบมีความสุขนะคะ
ไม่ใช่ดาวโปนะคะ
นะ
ดาวไข่ค่ะ
อันนี้ดาวไข่คิดได้ไงนี่ดาวโป๊เนี่ย
ไม่ใช่ดาวโปนะคะ
ดูเนี่ยดาวเปลือยเชียว
ใช่ ชอบกรอบๆกันใช่ไหมคะ ได้ค่ะ จัดให้ จริงๆแล้ววันเกิดในวันเป็นของเมื่อวานนะคะแต่ว่า
ไม่เอานะอันนี้ฟองนี้ ขอสละสิทธิ์
อีทำไมมันไม่สวยเหมือนฟองคนอื่นๆเขาเลยอ่ะ
ฮะเพราะคนทอดสวยเกินไง
พี่ดารัตดูสิ
คนทอดสวยเกิน
คนทอดสวยเกินไปผิดอีกแล้วค่ะ
ใช่ผิดค่ะ
เบื่อมากดูสิคะ อันนี้ให้กรอบไหนมันก็สุกไปแล้วนะคะ เราก็ทำให้กรอบ
เทคนิคการทอดไข่นะคะ
ใช่นะคะ
ค่ะ
ต้องอย่างเงี้ยค่ะพุทโธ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 
ค่ะ ไม่เอาน้ำจิ้มนะคะน้ำมันกระเด็นค่ะ
อันนี้เป็นไก่พุทโธไข่พุทโธหรือไข่นโมนโมนโม
พอแล้วแหละดำแล้วดำแล้วเธอ
กรอบๆไง
อันนี้ไว้ให้อาจารย์หญิงนะคะ อันนี้ไว้ตรงกลางเลย
อีใจร้ายอันนี้ดีนะอันนี้
ตรงกลางเลย
ต้องผ่านการปลุกเสกมาแล้วเรียบร้อย
ตรงกลางเลยเดี๋ยวเรา
ดารัตตอกเลย
พี่ดารัตตอก
อันนี้นะของอาจารย์หญิง
ดารัตตอก
เอามาตอกไข่แล้วพี่ดารัตตอก
ตอกอ่ะถ้าตอกมีพี่ดารัตตอกเห็นไหม
เรามีแผนกตอก
เนี่ย การทอดไข่ดาวให้อร่อยต้องทอดสองคนนะคะ
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งตอกคนหนึ่งทอด
ใช่ค่ะ นะคะ
ทำดีๆนะคะทำไมมันกระจายอย่างนั้นล่ะคะ
อะไร อันนั้นนะโอ้เห็นไหมคุณแม่มากำกับ
ดูซิมีคุณครู อาจารย์แม่
มากำกับ
อาจารย์แม่คะอาจารย์แม่มากำกับตรงนี้เลยเหรอจ๊ะ
ไหนอาจารย์แม่ขอบพระคุณอาจารย์แม่มากนะคะสำหรับมะขามหวานค่ะ
อะไรกันอาจารย์แม่กัน จ้ะ
นะคะ
ใช่
คุณพ่อบ่นอยากกินคุณพ่อบอกว่าได้เลยค่ะ
อาจารย์แม่รู้ไหมคะคุณพ่อนี่ดีใจมากๆเลยค่ะ
พ่อบอกทำไมพ่อมีบุญขนาดนี้
แกเพิ่งพูดจริงๆนะแกเพิ่งพูด
พูดว่าไปตลาดหาไม่มีเลยไม่มีใครมาขายเลยมะขามหวานปีนี้
พี่ดารัตทำไมมันสุก
เอา
กลับไปอีกเลย
แปลว่าเป็นไข่ดีมีความสุข
ไข่ดีมีความสุข
อ่า
ไข่มีความสุขมันก็ต้องสุขนะคะ
นะคะ
ต้องใจแข็งด้วยค่ะอาจารย์
เขาบอกว่า เราจะต้องยิ้มแย้มไปด้วยนะคะ
นะคะดูคนลุ้นค่ะคนลุ้นลุ้นลุ้น
จะได้อร่อยลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นใจแข็งด้วยค่ะ
ลุ้นลุ้น
ต้องใจแข็งไข่ไม่ต้องแข็งนะคะไข่ใจแข็ง
เอาอาจารย์รัดเอา เราสู้กับเขาไปเลย
นี่นะคะไข่